สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้เข้าชมทุกท่านสู่สื่อการสอนการใช้ยา Aimovig ตัวยา Aimovig ประกอบด้วยตัวยา Erenumab ขนาด เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ข้อบ่งใช้ ป้องกันอาการปวดศีรษะไมเกรน และลดความถี่การปวดศีรษะไมเกรน ส่วนประกอบของยา ส่วนประกอบของปากกาบรรจุพร้อมฉีดสำหรับใช้ครั้งเดียว ได้แก่ปุ่มกดสีม่วงสำหรับเริ่มฉีด ช่องหน้าต่างสำหรับตรวจสอบซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหลังจากการฉีดเสร็จ และฝาครอบสีขาวที่มียางลาเท็กซ์เป็นส่วนประกอบ ท่านต้องแจ้งให้บุคลากรทางการแพทย์ทราบ หากท่านมีประวัติแพ้ยางลาเท็กซ์ก่อนได้รับยานี้ ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง การเตรียม นำยาออกมาจากตู้เย็นและหยิบปากกาบรรจุยาพร้อมฉีดสำหรับใช้ครั้งเดียวออกมา วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนทำการฉีด ห้ามทำให้ปากกาอุ่นขึ้นด้วยความร้อน เช่น ไปแช่น้ำอุ่นหรือใส่ไมโครเวฟ ยาที่นำออกจากตู้เย็นแล้วห้ามนำกลับไปเก็บในตู้เย็นอีก อย่าเพิ่งดึงฝาครอบสีขาวออกในตอนนี้ และห้ามเขย่าปากกา ขั้นแรก ตรวจดูวันหมดอายุบนฉลากของปากกา หากพบว่าผ่านวันหมดอายุไปแล้วห้ามใช้ ขั้นที่สอง ดูที่ช่องหน้าต่างสำหรับตรวจสอบ เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าลักษณะของยา ใส ไม่มีสี หรือมีสีเหลืองอ่อน อย่าใช้ยานั้นหากพบว่ามีลักษณะขุ่น มีสีเหลืองชัดเจน หรือมีเศษหรือผงใดๆอยู่ภายใน ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ให้เตรียมบริเวณที่จะฉีดยาของท่าน ท่านสามารถฉีดยาได้บริเวณต้นขาหรือหน้าท้องของท่าน ยกเว้นราวๆ ห้า เซนติเมตรรอบสะดือ หากท่านให้ผู้อื่นฉีดยาให้ สามารถฉีดยาที่บริเวณด้านนอกของต้นแขนได้ สับเปลี่ยนตำแหน่งฉีดยาในบริเวณดังกล่าวหลังการฉีดยาแต่ละครั้ง หรือถ้าจำเป็นต้องฉีดในบริเวณเดิม ให้เลือกจุดฉีดยาที่ต่างจากการฉีดครั้งล่าสุด เปิดเสื้อผ้าตรงตำแหน่งที่เลือกว่าจะฉีดยา และใช้แอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่จะฉีดให้สะอาด ปล่อยให้บริเวณนั้นแห้ง และอย่าสัมผัสถูกบริเวณนั้นอีกก่อนการฉีดยา ขั้นตอนที่สอง การเตรียมยาพร้อมฉีด เมื่อใดที่ท่านพร้อมจะฉีดยาแล้ว ให้ดึงฝาครอบสีขาวออกจากปากกามาตรงๆ ไม่บิดหรืองอ เมื่อใดที่ท่านดึงฝาครอบสีขาวออกแล้ว อย่าสวมมันกลับคืนไป และไม่ถอดทิ้งไว้นานเกิน ห้า นาที ไม่ต้องกังวลหากพบหยดของเหลวที่ปลายเข็มหรือส่วนป้องกันสีเขียวเป็นเรื่องปกติ ถ่างหรือหยิบผิวหนังรอบๆตำแหน่งที่ต้องการฉีดยาเพื่อให้เกิดพื้นที่ประมาณ ห้า เซนติเมตร สาม การฉีดยา ถ่างหรือหยิบผิวหนังค้างไว้เช่นนั้นด้วยมือข้างหนึ่ง ใช้อีกมือหนึ่งจับปากกาซึ่งถอดฝาครอบสีขาวออกแล้ว แทงเข็มลงไปตรงๆในแนวตั้งฉากกับผิวหนัง กดปากกาลงบนผิว เมื่ออยู่นิ่งแล้วให้กดปุ่มสำหรับการเริ่มการฉีด ท่านจะได้ยินเสียง ปล่อยนิ้วโป้งของท่านออก แต่ให้กดปากกาอยู่บนผิวหนังต่อไป จนกว่าช่องตรวจสอบจะเป็นสีเหลือง ซึ่งแสดงว่ายาทั้งหมดถูกฉีดเข้าไปแล้ว ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที ท่านอาจจะได้ยินเสียงคลิกเป็นครั้งที่สอง เมื่อท่านยกปากกาออกจากผิวหนัง ส่วนป้องกันสีเขียวจะทำงานโดยอัตโนมัติมาครอบเข็มเอาไว้ หากมีหยดเลือดเล็กๆตรงจุดที่ฉีดยาให้ใช้สำลีก้อนหรือผ้าก๊อซกดไว้ อย่าถูบริเวณนั้น หากจำเป็นอาจปิดด้วยพลาสเตอร์ปิดแผล ถ้าช่องหน้าต่างสำหรับตรวจสอบไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ท่านอาจจะต้องติดต่อแพทย์ของท่าน เนื่องจากท่านอาจได้ยาไม่ครบขนาด ขั้นตอนที่สี่ หลังเสร็จการฉีด นำยาที่ใช้แล้ว ปิดฝาแล้วใส่ภาชนะปิดสนิท แล้วทิ้งในภาชนะสำหรับทิ้งเข็มโดยเฉพาะ ห้ามทิ้งลงถังขยะทั่วไปโดยเด็ดขาด
อาการข้างเคียงที่อาจพบได้ หนึ่ง อาจเจ็บหรือบวมบริเวณที่ฉีดได้ สอง เกิดอาการท้องผูกได้ สาม อาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หากใช้ยานี้แล้วมีอาการปวดหัวควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร สี่ หากใช้ยานี้แล้วมีอาการเช่น ใบหน้าบวม เกิดผื่น หายใจไม่ออก ควรรีบไปพบแพทย์
การเก็บรักษายา ให้เก็บปากกาบรรจุพร้อมฉีดสำหรับใช้ครั้งเดียว ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา อุณหภูมิ สองถึงแปด องศา ห้ามแช่แข็ง โดยเก็บไว้ในกล่องดั้งเดิมของยาและเก็บให้พ้นมือเด็ก